ฮัลโหล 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 นะฮะวันนี้มาอยู่กับเกม Hair Salon 2 กันนะครับ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับการตัดผมนั่นเองนะครับ จริงๆผมไม่ได้โหลดนะครับ น้องผมมันโหลดนะครับ ไปกัน คนไหนดีวะ อันนี้ก็เนี่ย นะ มา ชายไม่เอาดีกว่าไม่เอาคนนี้ เราจะเอาผมสีดำนะฮะแม่งก็ยอมได้ผมเนี่ย นั่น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  นะครับไปกัน มามึงนั่งเลยมึงนั่งเดี๋ยวเปิดเสียง โกน จะไปบวชครับบวช บวช มึงจะบวชใช่ไหม ได้ทำให้เหมือนอีคิวซังเลยไม่เอาดีกว่า ทำมันเป็น skrillex นะ เดี๋ยวสั้นเลย ยาวๆเลยยาวๆเลยต้องให้มันยาวๆเลย โอ้ยสัตว์อย่างเท่ บอกเลยตัดร้านเนี่ย มันเท่อย่างเดียวนะ หวีเอ้า กดผิด คนนี้แล้วกันผู้หญิงแม่ง ครับมาผู้หญิง โกนแม่งก่อน โกนแม่ง หัว เช็ด ผม ทรงเหมือน skrillex เลยนะ ยาวมากผม โอ้ มันไปโดนลูกศรกวาง อ๋อ เท่เลยกู ก็ตัด ได้ละ สัตว์อย่างเท่ เดี๋ยวนะ เท่ละเท่ละเจ็ดน่ารักน่ารัก มันจะใหญ่ๆนึง อ๋อ ยอมเอ้ยกดผิด แชมพูสระผม ยังไม่ทันล้างหัว เช็ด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  ก็ถูกอย่างนี้ได้ปะวะ โอเค โอ้ เดี๋ยวไปหวีก่อน หวี โอเค ต่อไปที่ขาดไม่ได้ของ skrillex นะครับ ก็เป็นแว่น นี่เลย มันต้องเป็น สีกัน แจ๊ เรียบร้อย ครับสำหรับวันนี้ครับพบกับผม P33M GAMER นะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ วันนี้เนี่ย goodbye ครับ